เฮ้ย ชน จะถ่ายแล้วนะ เราต้องเป็นกำลังใจที่กูจะอัดคลิป กูจะทำคาโบนาร่าวันนี้ครับ โอเค Are you ready?
Yeah, I'm fine, thank you. And you?
Thank you, teacher. <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ ผมเชฟนัทนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคาโบนาร่าแบบง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับทำที่บ้านใช้ของแค่ไม่กี่อย่างนะครับ จริงๆที่มาทำเนี่ยไม่ใช่หรอก อยากกิน อยากกินเลยทำนะครับ ก็มาดูกันว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับเราต้องเตรียม เส้นสปาเกตตี้ครับ เบคอน ไข่แดง พาร์เมซานชีส ขูดหรือปั่นก็ได้นะครับ น้ำสต๊อก น้ำสต๊อก ถ้าไม่มีใช้อะไรได้ครับเชฟ ถ้าไม่มีใช้อะไรได้ครับ
น้องก๊อก
สต๊อกก๊อก ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำเปล่านะครับ หรือที่เรียกว่าสต๊อกก๊อกนะครับ ครีมนะครับ ครีมแล้วแต่ครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าไม่ใส่ครีมก็ใช้ชีสกับน้ำเอานะครับ เครื่องปรุง เกลือพริกไทย แค่นั้น2อย่างจบ โอเค ขั้นตอนแรกเราจะมาลวกเส้นกันนะครับ เตรียมเส้นสปาเกตตี้ไว้แล้ว ใส่เกลือลงไปในน้ำลวกเส้นให้มีความเค็มนะครับ เชฟเราต้องใส่เค็มขนาดไหนครับเชฟเพน
เค็มเหมือนน้ำทะเลครับ
เค็มเหมือนน้ำทะเล โอเค เยี่ยมครับ เส้นได้มีรสชาติ เค็มนี้ใส่อะไรนะ ใส่เกลือ ใส่เกลือหรือผงชูรสนะ
คนอ
อ๋อคนอ โอเค หยอกหยอกหยอกครับ แล้วก็ใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึง น้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมัน มะกอกนะครับ แล้วก็ใส่เซนลงไปนะครับ ระหว่างรอเส้นนะครับ ประมาณ7นาทีเราก็จะ ทำ เบคอนนะครับ เบคอน เราก็ตั้งกระทะ แนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับ ใส่เบคอนลงไปเลย แล้วก็ตั้งไฟปานกลางนะครับ ให้เบคอนค่อยๆสุกนะครับ จนได้น้ำมันอันหอมกรุ่นของเบคอน แล้วก็เบคอนมีความกรอบ เพื่อที่เราจะใช้ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ขอต้มเส้นแป๊บนะ ระหว่างรอนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เตรียมไข่แดง2ฟองนะครับ หรือฟองเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ ใส่ชีส ใส่ชีส นะครับ ใส่ชีสลงไป ชอบแค่ไหนใส่แค่นั้นครับ แล้วก็ใส่ ครีมนะครับ หรือถ้าไม่ชอบทานครีมอยากทานแบบดั้งเดิมที่เขาว่ากันก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ต้องใส่อาจจะใส่แบบ ใส่เป็นน้ำเปล่าช่วยมันนิดนึงไม่ให้มันข้นมากก็ได้นะครับ ก็ใส่นะครับ texture อย่างนี้นะครับ ลองดูที่ texture แต่ผมจะใส่ครีมไม่เยอะ ใส่นิดเดียวนะครับ เพิ่มรสชาติมันเฉยๆ คน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ พักไว้ระหว่างรอโอ เค ก็หลังจากที่เราได้เส้นแล้วนะครับแล้วก็เบคอน เริ่มที่จะกรอบแล้วนะครับ เราก็จะแบ่งเบคอนส่วนหนึ่งที่เป็นเบคอนกรอบ เอาไว้สำหรับโรยหน้านะครับโรยหน้าแต่ง ส่วนที่เหลือในกระทะเดี๋ยวใช้ผัดต่อได้เลยนะครับ ตั้งไฟ นะครับ เส้นนี้หลังจากลวกเสร็จแล้วไม่ต้องล้างน้ำเย็นนะครับลวกเสร็จแล้วไม่ล้างน้ำเย็นนะแค่กรองออกมาเฉย เดี๋ยวใส่เส้นนะครับ แล้วก็ผัด ให้น้ำมันเคลือบเส้นก่อนนะครับ จริงๆการทำคาโบนาร่าเนี่ยสำหรับผมมันไม่ตายตัวนะครับแล้วแต่คนบางคนไม่ชอบกินครีมเราก็อย่าใส่ครีมนะครับบางคนชอบทานครีมเราก็ใส่ครีมได้อย่าไป fix ให้มันตายตัวครับเราทำอาหารเราต้องกินแล้วอร่อยทำแล้วเราต้องชอบนะครับถ้าทำแล้วเราไม่ชอบอย่าทำนะครับ ปรุงรสนะครับผมจะใส่เกลือนิดนึงนะครับใส่เกลือ แล้วก็ พริกไทยดำครับหน่อยนึง ผัดต่อ เส้นสปาเกตตี้เนี่ยผมลวกแค่ประมาณ 7-8 นาทีไม่เกินนี้นะครับเราจะได้เส้นที่แบบกำลังพอดี ข้างในยังมีไฟนิดนึงแต่พอผัดต่อใส่ครีมปุ๊บจบนะพอดีเด้ ให้มันร้อนนะครับออกมาอย่างนี้ แล้วก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปสักหน่อยนะครับ น้ำสต๊อกหรืออะไรนะเอ็ม ก๊อกสต๊อกก๊อก โอเคเสร็จแล้วนะครับก็ เราจะใส่ตัวไข่กับชีสที่เรา mix ไว้นะครับ ลดไฟก่อนนะ ใช้ไฟอ่อนๆเลยเวลาใส่หรือจะปิดไฟก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ให้หมดทีเดียว ใส่ปุ๊บยกพยายามอย่าให้โดนไฟร้อนมากยก พอดีนะครับเขย่าเข้ากัน ยกออกจากไฟนะครับ เราก็จะได้ คาโบนาร่าที่มีความข้นนะครับ แต่เราจะไม่ใส่ครีมเยอะนะครับเราจะให้มันคงความเป็น ข้นๆครีมมี่จากชีสนะครับ โอเคจบ ได้แล้วครับ ก็ต่อไปก็เตรียมเสิร์ฟนะครับ แต่งด้วยเบคอนนิดหน่อยนะครับ เบคอนกรอบกรอบ กรอบฟันหักเคี้ยวฟันแตก แล้วเราก็ อะไรนึกอะไรไม่ออกก็ผักชีครับผมหรือไม่ก็พาสลีย์ครับโรยหน้ามันเข้าไปก่อน นะครับ คิดอะไรไม่ออกก็ตามนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็จะเล่นสีนิดนึงนะครับ pink pepper ครับ pink pepper สักเล็กน้อย เป็นไงง่ายไหมคาโบนาร่าใช้ไม่กี่อย่าง ทำโคตรง่ายกินโคตรอิ่ม พิซซ่าสักหน่อย ก็เดี๋ยววันนี้ผมทำคาโบนาร่าให้ตัวผมเองทานนะไม่ได้ให้ใครทานแต่ผมจะทานคนเดียวผมจะทานจนหมดอันนี้คือ มื้อที่ผมต้องการมากๆแต่ไม่มีใครมาทำให้นะครับผมถ้าจะเอาง่ายนะครับต้องทำนะนี่มาจัดงานจัดเลี้ยงที่นี่นะครับอาวานี่ริเวอร์ไซด์นะครับเรามี station พาสต้านะครับโคตรอร่อยบอกเลยมีคาโบนาร่ามี tomato sauce มีพริกกระเทียมนะครับแล้วก็มีต่างๆนานาให้คุณลูกค้าได้เลือกเองแล้วก็จะมีเชฟผัดให้ที่ station นะครับ โอเคขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ